สวัสดีครับ วันนี้พบกับขจก BansrangAir เช่นเดิม ผมสามารถนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆช่างและผู้เข้าอบรมนะครับ มาดูสินค้าที่มีณตอนนี้นะครับ ส่วนตัว Easy Box นะครับ สินค้าเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ตัว Easy Box ตัวนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับก็จะเป็นผู้เข้าอบรมแล้วก็สายช่างนะครับ ที่จะต้องไปติดตั้งให้กับลูกค้านะครับลำนาลายนะครับ ช่างออฟนะครับ แล้วก็อ่างทองนะครับ แล้วก็ชลบุรีนะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ ตัวนี้เราจัดส่งให้พรุ่งนี้แน่นอนนะครับ วันนี้สินค้ามาเราได้ทำการตรวจเช็ค แล้วก็เดี๋ยวจะแพ็คนะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยก็จะส่งให้กับพี่ๆช่าง หรือว่าผู้เข้าอบรมนะครับพรุ่งนี้นะครับที่เราจะต้องส่งไปนะครับ ส่วนสินค้า Super Box นี่ก็จะเป็นสินค้าที่ขายดีนะครับลำดับต้นๆเลยนะครับ Super Box ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมใหม่แล้วนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์นะครับ ตอนนี้ทาง Henduro ได้จัดการเรื่องโปรแกรมได้เรียบร้อยมากขึ้นนะครับ สินค้าตัวนี้เราส่งออกนะพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวส่งให้กับพี่ๆช่างแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับ ผู้เข้าอบรมนะครับ ที่อบรมกับศูนย์อบรม BansrangAir เซอร์วิสนะครับ ก็เราจะส่งสินค้าให้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นน้องใหม่นะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่พร้อมกับตัวอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ แบตเนี่ยขนาด 100 แอมป์ฮาวนะครับ 2 ลูกเลยนะครับ จะมีแบตเตอรี่นะครับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาดเทียบเท่ากับ 6.2 kW เลยนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย 100 แอมป์ 100 แอมป์ 1โมดูล 1โมดูล 2 โมดูล สามารถต่อกันได้เรื่อยๆนะครับ 3 4 โมดูลได้เลยนะครับ ฉะนั้นตัวอินเวอร์เตอร์จะอยู่ที่ประมาณตัวนี้นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์เท่ากับตัว 6.2 นะครับ kW นะครับ ส่วนตัวนี้คือแบตเตอรี่นะครับ เป็นชุดแพ็กเกจนะครับสำหรับติดตั้งนะครับ พี่ๆที่ติดตั้งชุดบ้านสวนนะครับ ไม่ต้องไปติดตั้งให้เลอะเทอะเดินสาย ตัวนี้เราสามารถติดตั้งอยู่ในชุดเดียวกันเลย ชุดนี้เขาเรียก Easy นะครับ ขนาด 6.2 นะครับ แบตมีตั้งแต่ 100 แอมป์นะครับ ถ้าเกิดพี่ๆอยากได้แบตมากขึ้นนะครับ ก็ต้องเพิ่มอีก 100 แอมป์จะซ้อนขึ้นไปเป็นตั้งๆนะครับ แล้วก็ดูสวยงามนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ขายดีมากนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการมีไฟสำรองไว้ บ้านไหนที่มีผู้ป่วยนะครับ บ้านไหนที่ต้องการมีไฟสำรองไว้ หรือว่าไฟดับไม่ได้นะครับ ก็มองตัวนี้นะครับ ก็จะทำงานแบบ cover สวยงามปลอดภัยนะครับ ใส่แผงก็ใช้งานได้เลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับสำหรับเที่ยวหน้านะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราพบกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะมีสินค้ามาแนะนำให้พี่ๆและเพื่อนๆได้ชมกันครับ ขอบคุณครับ
听好多遍，小情歌都没得我们甜，咖啡是加菲的甜甜圈，咖啡喝惯了换你选。
蓝色的天，被青色多银颗星照片。